สวัสดีค่ะ คุณครูและอาจารย์ฝ่ายแอดมินทุกท่าน ในทุกๆการเปิดปีการศึกษาใหม่ หรือมีการรับบุคลากรเข้ามาใหม่ทางสถานศึกษา ก็จะต้องมีการอัปโหลดภาพบุคลากร หรือบางสถานศึกษาก็จะต้องมีภาพผู้ปกครองด้วย ก็สามารถอัปโหลดลงเข้าไปในระบบได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ตองจึงนำขั้นตอนง่ายๆการอัปโหลดไฟล์ภาพมาแนะนำค่ะ วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นมาดูที่หน้าระบบไปพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นเปิดมาที่หน้าระบบค่ะ เช่นเคย ตรวจสอบขวามือบนปีการศึกษา และภาคเรียนที่อาจารย์ต้องการอัปโหลดไฟล์ภาพให้ถูกต้องนะคะ คลิกบุคลากร คลิกรันรูปบุคลากร หน้าจอจะแสดงหน้าเพื่อยืนยันการอัปโหลดภาพ หรือคำว่ายืนยันการสร้างพาร์ทรูปบุคลากร และข้อความเงื่อนไขของไฟล์รูปภาพบุคลากร และผู้ปกครองเพื่อนำเข้าระบบค่ะ เมื่ออาจารย์อ่านข้อความเงื่อนไขทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ตองจึงแบ่งขั้นตอนการอัปโหลดภาพไว้ทั้งหมด สาม ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การจัดการไฟล์รูปภาพเพื่อให้ภาพที่ต้องการอัปโหลดตรงตามเงื่อนไขที่ระบบตั้งไว้ สอง นำภาพมาวางในโฟลเดอร์ของระบบ และ สาม ยืนยันการอัปโหลดภาพเพื่อให้ภาพที่อัปโหลดปรากฏในหน้าระบบ และขึ้นแสดงในหน้าต่างๆที่ต้องการให้แสดงภาพค่ะ หนึ่ง การจัดการไฟล์รูปภาพจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้อาจารย์เตรียมภาพของบุคลากร ผู้ปกครองที่ต้องการอัปโหลดไว้ในเครื่องของอาจารย์ให้เรียบร้อยค่ะ สอง กำหนดไฟล์ภาพให้มีขนาดกว้าง สามร้อยหนึ่ง พิกเซล คูณสูง สามร้อยเจ็ดสิบสาม พิกเซล ซึ่งเป็นขนาดพอดีที่ทางระบบตั้งไว้ โดยนำไปจัดการในโปรแกรมต่างๆ หรือจัดการในโปรแกรม Photoshop ดังตัวอย่างที่ตองกำลังดำเนินการที่หน้าจอก็ได้เช่นกันนะคะ หรือภาพของอาจารย์จะกว้างหรือสูงกว่าขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่ภาพที่ขึ้นแสดงอาจไม่อยู่ในขอบที่พอดีเท่านั้นเองค่ะ สาม ตั้งชื่อไฟล์ภาพให้ตรงกับรหัสของบุคลากร และสำหรับรูปผู้ปกครอง ไฟล์ภาพจะต้องตรงกับรหัสบัตรประชาชนของผู้ปกครองค่ะ จากนั้นให้บันทึกไฟล์เป็นนามสกุล เจ พี จี หรือ เจ เปก ค่ะ สี่ กรณีอาจารย์ท่านใดมีไฟล์ที่ตั้งขนาดไว้พอดีแล้ว แต่ยังไม่ได้แก้ไขชื่อไฟล์ภาพ ให้อาจารย์คลิกขวาที่ภาพนั้นๆ คลิกเลือกเพื่อเปลี่ยนชื่อให้ตรงกับรหัสของบุคลากร และสำหรับรูปผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้อาจารย์เปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพให้ตรงกับรหัสบัตรประชาชนของผู้ปกครองเหมือนกันค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเตรียมไฟล์ภาพเพื่อพร้อมที่จะอัปโหลดลงระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ สอง นำภาพมาวางไว้ในโฟลเดอร์ของระบบ เปิดเข้าสู่หน้าระบบอีกครั้งค่ะ หน้ารันรูปบุคลากรให้อาจารย์คลิก คลิกที่นี่เพื่อนำเข้าไฟล์รูปภาพ หน้าระบบจะเด้งไปที่หน้าจัดการไฟล์รูปภาพให้ค่ะ คลิกโฟลเดอร์ Personal Photo จากนั้นคลิกขวาในพื้นที่ว่าง คลิก อัปโหลดไฟล์ คลิก Select File หน้าจอจะดึงข้อมูลไฟล์ในคอมขึ้นมาแสดง เลือกไฟล์รูปที่อาจารย์ต้องการอัปโหลด คลิกเปิดได้เลยค่ะ หรือกรณีที่อาจารย์ใช้การคัดลอกวาง ก็ได้เช่นกันนะคะ ให้เปิดหน้าจอคอมเป็นสองแท็บค่ะ หน้าระบบและโฟลเดอร์รูปภาพ คลิกซ้าย ครอบภาพทั้งหมดที่อาจารย์ต้องการอัปโหลด ทั้งภาพบุคลากรและผู้ปกครองได้เลยค่ะ จากนั้นลากภาพทั้งหมดวางที่หน้าระบบ เท่านี้ก็เป็นการวางภาพที่ต้องการอัปโหลดมาใส่ในโฟลเดอร์ของระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ สาม ยืนยันการอัปโหลดภาพ คลิกบุคลากร คลิกรันรูปบุคลากร กรณีต้องการยืนยันการอัปโหลดภาพบุคลากร ให้อาจารย์คลิกเลือกประเภทเป็นบุคลากร จากนั้นคลิกตกลงได้เลยค่ะ และสำหรับการยืนยันการอัปโหลดภาพผู้ปกครองก็เช่นกันนะคะ ให้เลือกประเภทเป็นผู้ปกครอง จากนั้นคลิกตกลง ระบบจะแจ้งว่า Update Complete เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ หรือหากอาจารย์ต้องการตรวจสอบว่ารูปภาพมีการอัปโหลดเรียบร้อยไหม ให้อาจารย์คลิกที่บุคลากร คลิกแสดงรูปภาพบุคลากร หน้าจอจะแสดงภาพบุคลากรเป็นภาพรวมทั้งหมด พร้อมรหัสและชื่อนามสกุลของบุคลากรท่านนั้นๆค่ะ เมื่อตรวจสอบพบว่ามีการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์ภาพบุคลากรค่ะ แต่สำหรับผู้ปกครองการตรวจสอบภาพรวมตอนนี้ในหน้าระบบยังไม่มีนะคะ แต่จะสามารถตรวจสอบได้โดยวิธีสุ่มข้อมูลของผู้ปกครองสักหนึ่งท่านค่ะ ที่อาจารย์ได้ทำการอัปโหลดเข้าไป โดยให้อาจารย์คลิกที่นักเรียนเลื่อนลงมาในส่วนของข้อมูลผู้ปกครอง คลิกข้อมูลผู้ปกครอง พิมพ์ค้นหาชื่อผู้ปกครองที่อาจารย์ต้องการสุ่มตรวจสอบการอัปโหลดภาพ คลิกเข้าไปที่ชื่อของผู้ปกครองท่านนั้นๆ เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่ามีการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในขั้นตอนการอัปโหลดไฟล์ภาพผู้ปกครองเช่นเดียวกันค่ะ เท่านี้อาจารย์ก็สามารถอัปโหลดหรืออัปเดตภาพใหม่ๆ ให้กับบุคลากรและผู้ปกครองได้แล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครั้งหน้าตองจะมาแนะนำเรื่องใดในหน้าระบบ ASLAM Platform อีกนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ASLAM Platform ไว้ด้วยนะคะ หรือหากอาจารย์ท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามติดต่อเรามาได้ที่ข้อมูลในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ